เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Killing Antidote นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นเกม ยิงซอมบี้อีกแล้วนะฮะ กับการตามหาเรื่องราวของเอ่อนักข่าวสาวโจดี้นะฮะอ่าแล้วก็บอกเลยว่าตัวเกมตัวนี้คือทำมาคล้ายกับเอ่อ Resident Evil นะฮะ ก็จะมีกระเป๋า แต่ไม่ใช่กระเป๋าช่องแบบเหมือน Resident Evil เท่านั้นนะฮะ โอเค ก็เราไปเรื่องราวเลยดีกว่า แล้วก็ยิงซอมบี้เนี่ย อ่ะแล้วก็ศัพท์เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะแปลให้ไม่ตรงหรืออาจจะแปลแบบศัพท์มันเออดูร้ายๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
二零三三年四月八日，夜里一点十分，这里是隶属于 X 基因科技的第七生化研究所。
เออนี่คือสถานีวิจัยเคมีแห่งที่เจ็ด
根据物流记录显示，这里是引发 Z 型传染病的药剂样品发货地。
เออตามบันทึกข้อมูลของ เออโลลิจิก
现在，这里是一片狼藉，
ตอนนี้มันเละเทะไปหมดแล้ว
人员应该已经全部撤离了。
ฉันหวังว่าทุกคนต้องออกไปจากที่นี่แล้ว
但愿我能找到一些线索。
เออฉันหวังว่าฉันจะพบอะไรบางอย่างนะ
什么声音？
ชิบหายนั้นเสียงอะไร <laughs> มาปุ๊บเอาเสียงมาก่อนเลยฮะ โอเคล็อกเกอร์ต้องมีนี่ฮะ First Aid เอาละแล้วก็ เอ่อในนี้มีอะไรหรือเปล่า มีปืนหรือเปล่าหรืออาวุธแบบเออกองแกงก็ยังดี <laughs> ได้ยินเสียงแล้วมันไม่คล่องหูยังไงก็ไม่รู้อันนี้อ๋อ อ๋อนี่เป็นข้อมูลนะฮะ ข้อมูลเมลเมลเมลใช่ใช่ใช่อันนี้วันที่หกกับวันที่สี่ เอ่อยี่สิบเอ็ดเหรอ โอเคเดี๋ยวอ่าอ่านดูเมลแรกก่อนการแจ้งเตือนฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ทั้งหมดรวมตัวกันที่ศูนย์กิจกรรมชั้นห้าและรอหน่วย บริการฉุกเฉินถึง อย่าช้านี่ไม่ใช่การฝึก เนื่องจากห้องปฏิบัติการเกิดการรั่วไหลของ สารปะปนทำให้บุคลากรจำนวนหนึ่งประสบปัญหาทางกายภาพหากพบสิ่งที่ผิดปกติ ให้รีบนำตัวบุคคลดังกล่าวนั้นเข้าไปยังห้องแยกเชื้อโรคชั้นที่สองทันทีห้ามสัมผัสร่างกายของบุคคลดังกล่าว สิ่งสำคัญห้ามโจมตีศีรษะบุคคลดังกล่าวเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจจะเกิดน้อยลง ปิดผนึกและบรรจุตัวเร่งปฏิกิริยา เอ่อเอมิเนียมซีหรือเปล่านะฮะ <laughs> จุดที่สองเพื่อโหลดและ ออกเดินทางภายในห้าวันโปรดอย่าล่าช้าเฮ้ยเขาไอ้นี่ออกไปแล้ว อ่าตัวเร่ง ปฏิกิริยานะฮะ มันใช่ไอ้นี่หรือเปล่า <laughs> ใช่สิ่งที่เราตามหาหรือเปล่านะก็คือเป็นยาหรืออาจจะเป็น ตัวยาที่ เอ่อเรียกว่าอะไรอะกระตุ้นให้มันมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นนะฮะก็คือตรงนี้มันเป็นแหล่งวิจัย เอาว่าเดี๋ยวเราต้องไปตามหาแล้วว่ามันอยู่ไหนนะฮะ ไป
前面好黑，
แล้วก็ต้องต่อเฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าชั้นไหนชั้นสองใช่ไหม
希望不要遇到可怕的东西。
อันนี้ก็ชั้นสอง ชั้นสอง โอ้งั้นก็ห้องนี้เลยฮะที่เขาเอา ไอ้พวกผู้ติดเชื้อมา เอาแล้วต้องเจออะไรตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ต้องมีสักตัวแน่ที่จะโผล่มาเนี่ย
紧急通知，全体人员请注意，
อ่าเกม save ไปเอาไว้
未知病毒传染性较强，为减少扩散，
โอเค save คลิป อ้าวนั่นไง
请做好防护，
เจอแต่ขามาเลยไม่น่าจะมีใครรอดอะนะ
不要惊慌。所有人员有序前往撤离点，
เออ
等待撤离。
โอ้โหเลือดสาดกระจาย สวัสดีพี่ อย่าลุกนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เดินเตะขามัน <laughs> โอ้โอ้ ตอนนี้ยังไม่มีอาวุธอะนะ อ๋อนี่
这些疯子到处咬人，他们没救了。
save อันนี้วันที่ห้า
只有砸烂脑袋，
เออน่าจะ
才能真正的杀掉他们。兄弟们，
หลังจากเออวันที่สี่หรือเปล่าที่เขาเอาไอ้ผู้ติดเชื้อเข้ามานะฮะ
脑袋打，一个也不要放过！
เพื่อจะแยกสาร แล้วนี่ก็อาจจะเป็นการแบบเออเขาคุ้มคลั่งแล้วก็ กัดกินไก่เอ้ย มีดเว้ยเอาแรกเลย นี่ นี่ เดี๋ยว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 จะให้ลองเลยเหรอพี่เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเอ้ามีดอีกเล่มเอาเฮ้ยเอาถือได้สองเล่มเหรอ เอาว่ะปาได้เปล่า เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้จิ้มเออจิ้มไปจิ้มไปโอเคเหลือหนึ่งอัน พุ่งโอ้มันมีแบบแทงแรงแล้วก็แบบตีธรรมดาฮะเดี๋ยวเราพุ่งแล้วกัน พุ่งเออจิ้มจึกเก็บคืนได้เปล่า เฮ้ยเอาเก็บได้ ปาแล้วเก็บคืนได้ฮะแบบไม่เสื่อมสภาพด้วย เออโอ้นี่โอ้นี่เปลี่ยนเปลี่ยนโอ้นี่เปลี่ยน first aid โอเคเฮ้ย
紧急通知，
ถ้าบอกว่าปาอาวุธแล้วเก็บคืนได้อย่างงี้ทำให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งนะฮะ
全体人员请注意，未知病毒传染性较强，
Dying Light เออ <laughs> ปาอาวุธไปสมดนะฮะเออปามีดแล้วก็ไปตามเก็บ
为减少扩散，请不要惊慌，所有人员
น่าจะไปตรงนี้หรือเปล่า
有序前往撤离点，等待撤离。
门被锁了，
เออมันล็อก
看来得先找到门卡才行。
อ๋อต้องใช้คีย์การ์ดหรือเปล่า มันล็อกใช่ ไปหาคีย์การ์ดตรงไหนแล้วนี่ เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูในห้องนี้ก่อนเผื่อเผื่อมีคีย์การ์ด เฮ้ย เฮ้ยขวาน ขวานหนึ่งเล่มเอ้ยนี่แหละของต้องการแต่ขอของดีกว่านี้แล้วกัน <laughs> ไม่คือคือแบบ อย่างนี้มันต้องแบบเล่นของหนักไปเลยมีดมีดเอาไว้ปาเล่นแล้วกันโอเค เออเฮ้ยเดี๋ยวมัน อ๋อกด คิว สลับอาวุธได้ เอาว่ะปามีดแล้วก็ขวานกระหน่ำ ฉับเลยเอ้ยละ ไอ้ตัวนี้เปิดแล้วนี่ว่ะมันล็อก
啊，
เดี๋ยวนะหมดแล้วเหรอ
这是什么东西？人会变成这样吗？
มันไปตรงไหนได้วะเนี่ย เออไปตรงไหนนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมพลาดเอ้ยเอ้ยว่าแล้วว่าแล้ว มาดิ มาพี่ นี่ปะมีด เอาเดี้ยงเลยโอ้โห headshot แม่นจัดเอาเก็บคืน
紧急通知，全体人员请注意，
ไปว่ะ
未知病毒传染较强，为减少扩散，
ไม้ตรงนี้มัน ตัดได้หรือเปล่าเนี่ย
请做好防护，
มัน มันไม่มีทางไปเลยไม่ใช่หรอ
不要惊慌。
ขวาน
所有人员
นี่
有序前往撤离点，
คือคีย์การ์ดไม่มี
等待撤离。
เดี๋ยวลองขันตรงนี้ดู เอ้า อ้าวตัดได้ โอเค เอาให้หมด เอาให้หมดเฮ้ยแล้วก็เก็บ stamina ไว้ด้วย คลาส เอายังล็อกต่อเนื่องอีกอันนี้น่าจะต้องใช้คีย์การ์ด
门被锁了。
อันนี้ห้องอะไรห้องห้องนอนหรือเปล่า เออมันเป็น หรือห้องผู้ป่วยเอามา
真倒霉，门被锁了。
มันล็อก มันล็อกต้องใช้คีย์การ์ดเอ้ยเอานั่งได้โอเคนั่งยองยอ นั่งยองยอ
不管怎么样，我一定要小心。
ไฟขอเออแบบขอติดแบบทีเดียวไม่ได้เหรอไม่ต้องกระพริบอะ เออนี่ติดทีเดียวแฮะ เอาจะล็อกทุกห้องเลยเหรอเนี่ย ตูจะไปห้องไหน อ้าวไม่สักห้องนี้ก็ล็อกเอาโอเคเหลือห้องสุดท้าย อ้าวอุ้ย ไม่ล็อกฮะแต่ <laughs> มีตัวอะไรเกลือนเลย เออเล่นอะไรดี
这里到处都是变异的人，千万不能被
มาขวานแล้วกัน
紧急
他们传。
เอ่อเดี๋ยวนะ
通知，全体人员请注意，
ขวานมัน
未知病毒传染性较强，
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
为减少扩散，
เออเฮ้ยเอาตีแรงโคตรเลย
请做好防护，不要惊慌。所有人员
โอ้เลือดเลือดลด
有序前往撤离点，
เอาตัวนี้อีก
等待撤离。
นี่ headshot เหวี่ยงทีหัวแตก เฮ้ยแต่มันเหวี่ยงติดทุกอย่างเลยนะ ถ้าสมมติเราเหวี่ยงอ่ะโอเคเดี๋ยวใช้มีดไปก่อนแล้วกันเฮ้ยผมว่ามีดอ่ะ work ดีแบบ เล่นพุ่งแทงขวานปลาไปเล่นแล้วกันโอเคเหลือมีดแล้วพี่เฮ้ยเก็บขวานเก็บขวานเก็บขวานขึ้น อ้ายนี่โอ้ถือขวานอยู่ก็จริงนะฮะแต่เรามีดมาเสียบได้เออเก็บคืนขอนะฮะ เอามาเอาคืนมาเอาคืนมา เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ไข่ดิ้นไข่ดิ้น <laughs> โอ้เสียงร้อนหูอะ โอเคอาวุธหลักเราเป็นขวานแล้วกันนะเดี๋ยวมีดเราเก็บไว้ปักหวยพวกนี้แล้วกันโอเค แล้วก็มีล็อกเกอร์ ที่ ล็อกด้วยรหัส อ่าคุณต้องใส่ password ไม่งั้นคุณก็จะเปิดไม่ได้ อ่าผมหวังว่าในตู้นี้นะครับน่าจะมีอาวุธนะถ้าแบบมันล็อกอย่างเงี้ย ผมหวังว่าน่าเป็น shotgun นะ <laughs> เดี๋ยวไปตามหารหัสก่อน อ้าวแล้วห้องนี้ก็ล็อกอีก โอ้โหแล้วรหัสอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เออ รหัสเหรอ เดินมายังไม่เจอตัวเลขเอ้ยนี่แหละเฮ้ย
紧急通知，全体人员 请注意，
first aid อีกแล้ว
未知病毒传染性较强，
รหัสเหรอ
为减少扩散，
มันไม่มีสักที่เลย
请做好防护，
ในกระดานนี้มีหรือเปล่า
不要惊慌。
เฮ้ยอันนี้เป็นแผ่นพังหรือเปล่า
所有人员有序前往撤离点，
พังได้ก็ดูไม่ได้
等待撤离。
รหัสตามกล่องมีเปล่าใครติดไว้ไหม อะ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 เห็นอะไรหรือเปล่า มันใช่ไหมนี่ เดี๋ยวนะ มันจะตั้งง่ายเกินไปหรือเปล่า เออว่ะเดี๋ยวนะ ใช่ป่ะ อ้าวแล้วใช่จริง <laughs> โอ้ แล้วก็เป็นปืนพกเอาว่ะมา กระสุนอีก reload เลยแล้วกัน เอาสิบสามนัดเต็มแม็กมาเลย แล้วก็ ช่องระบายอากาศตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลุกมาได้ไงพี่ลุกมาได้ไงตัวไหนอีกตัวไหนอีกฝั่งนี้ก็มา เฮ้ยเอาอุ้ยอย่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไป โอ้ไม่ได้ยิงปืนนานพี่ sorry แป๊บนึง ไม่ได้ยิงปืนนานพลาดไปเยอะมากเดี๋ยวเราเอาขวานแล้วกันขวานจามไปหนึ่งทีฉับ
紧急通知，
อืมมันต้องเล็งด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
全体人员请注意，
ไอ้ข้างหลังตูมาใช่เปล่า
未知病毒传染性较强，为减少扩散，请做好防护，
ไอ้เดี๋ยว แป๊บนึงอุ้ยแป๊บนึง
不要惊慌。
อุ้ยข้างหลังอีก
所有人员
มีดปัก
有序前往撤离点，等待撤离。
เอ้ย ลุกทำไม ลุกทำไม โอเคหมดแล้ว ขอพี่คืน ตัวไหนอีกวะที่ ไอ้นี่ไม่ใช่หรอเดี๋ยวนะ ตัวไหนขวานปักไว้วะเนี่ย โอเคตรงนี้เฮ้ยมันหายไปแล้ว เอ่อมีดครบโอเค ปืนล่ะ อ๋อปืนก็คือเราต้องไปเปลี่ยนเองโอเค เลขสามหรือเปล่าปืนอ่ะเอาไม่ใช่สิ มันพังมาจากห้องไหนวะห้องนี้หรอ โอเคใช้มีดกับขวานไปก่อน โอ้พังมาตรงนั้นกับตรงนี้โอเค ซอมบี้มันพังห้องได้นะแต่เราพังไม่ได้ ล็อกเกอร์เออ เอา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  อ้าวพลาดอีกแล้ว ขวานแล้วกันมา เอาเดี๋ยว มึงตายได้ไง โอ้เดี๋ยวโอ้มันลุกมาอีกนี่ลุกใครให้ลุกอ่ะใครให้ลุกอ่ะเฮ้ยใครให้ลุก เออหัวหมุนไปเลยดิ กำลังเปิดไอ้ลิ้นชักอยู่ แต่ไม่มีของอ่ะ
紧急通知，
ล็อกเกอร์อ่ะ
全体人员请注意，
เอ้ยนี่ไง
未知病毒传染性较强，
正是我需要的。
เอ่อเอาเป็น yellow มันเป็นสีเฉพาะใช่ไหม
为减少扩散，请做好防护，不 要惊慌。所有人员
yellow key card น่าจะต้องมี red หรือเปล่า
有序前往撤离点，
โอเคหมดแล้ว
等待撤离。
สรุปเราขึ้นในช่องนี้ไม่ได้ใช่ไหมช่องระบายอากาศ โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะ มันจะถืออาวุธ สองประเภทที่เราใช้ใช่ไหม คือสมมุติว่าเราใช้ขวานก็คือมันจะสลับกับปืน สมมุติเราถือขวานแล้วก็ เอ่อใช้มีดอ่ะ มันก็จะสลับกับ อ่าสลับสองอันอย่างนี้โอเค เราใช้อาวุธนี้ไปก่อนนะประชิด คือเก็บกระสุนได้ก่อน เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่อุ้ยอุ้ยหงายไหมอ่ะหงายไหมหงายไหม โอเคหายซ่าแล้วไหมยังเอ้ย นี่มัน บอบเบอร์นี่หว่า ระเบิด เอาว่า มาเลขไหน อ๋อเดี๋ยวนะเลขเอ้ยเลขสองด้วย ระเบิดปลา เอาชิบหายแล้วไม่ได้ปลา เฮ้ย เฮ้ย เอาอ๋อเปลี่ยนแล้วก็คือมันปลาให้เลย ไม่รอกันเลยพี่ เอาสรุป <laughs> ระเบิดหายเลย
紧急通知，全体人员请注意，未知病毒传染性较强，为减少扩散，
ลูกแรกของวัน โอเคถือว่าลองระบบแล้วกันนะฮะ โอ้กะว่าจะไปใช้กับ
请做好防护，
เออไอตัวบิ๊กบอสอยู่
不要惊慌。所有人员有序前往撤离点，
เอาละห้องนี้เลยเปิดก่อนเลย
等待撤离。
นี่ สวัสดีครับ มีใครอยู่ปะ เฮ้ย ห้องว่างเลย เฮ้ย ยา เออ โอ้ หิวเลือด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เสียง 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 เฮ้ย ปิดไว้ก่อน อ่า นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะที่ผมชอบก็คือนี่ ก็คือเราใช้กระจก แล้วก็คือมันจะเห็นเป็นตัวเราด้วยอ่ะ เออ โคตรเฟี้ยวมาก เอาเดี๋ยว อ๋อ แต่งตัวได้ <laughs> ใช้กระจกแต่งตัวในที่แบบนี้เนี่ยนะ แต่งตัวในตรงนี้เลยอ่ะ ใช่เหรอ เฮ้ย เอา นี่เป็นเสื้อผ้าใหม่ครับ เอาว่ะ คือเล่นไปเรื่อยๆก็สามารถเก็บเสื้อผ้าได้นะฮะ เออว่ะ แล้วก็ โอ้โห เสื้อผ้าแบบฟิตเปี้ยมากฮะ เออ เดี๋ยว เอาโอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเสื้อเดิมแล้วกัน โอเค ใส่เสื้อนี้ด้วย มัน อันนี้มันโล่งเกินนะ <laughs> เออ เดี๋ยวตัวเกมผมติดเลทนะนะ โอเค ไปครับ ชุดเดิมเราเหมาะกว่าแล้วกัน อันนี้อะไร โอ้ เป็นกล่องเก็บครับ เอาว่ะ เอ่อ คีย์การ์ดไม่เก็บแล้วกัน คือเราจะพกไปทั้งๆแบบนี้แหละนะ ไม่มีที่ save หรอพี่ ฮะ ที่ save สักที่ เอ้ย นอน นอน save อ๋อ นี่ไงที่ save เอาว่ะ จัดไปครับ โอเค แล้วก็เราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า
紧急通知，
มีที่ save หนึ่งที่แล้ว
全体人员请注意，
เอาละ อ่ะ แล้วก็ลืมเปิดไฟ
未知病毒传染性较强，
อาวุธมา
为减少扩散，
ขอเป็นขวานหนึ่งเล่ม
请做好防护，不要惊慌。
อ๋อ ตรงนั้นเราใช้เปิด
所有人员有序前往撤离点，
เอ่อ save เกมแล้วก็เก็บของนะฮะ
等待撤离。
แล้วก็ที่ที่เราจะไปตรงนี้มัน เอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนปืนก่อน ปัง ปัง ล่วงไหม ไม่ล่วงเดี๋ยวไปซ้ำ ไม่ล่วง เอ้ย เอา เอา เดี๋ยว อะไรนี่ กระสุนตก นี่ เฮ้ย มัน drop กระสุนหรือเมื่อกี้ โอเค มา ใช้ขวานเหมือนเดิมครับ <laughs> กระสุนเราเก็บไว้ใช้ไอ้ตัวที่มันแป๊กแรก โอเค หมดหรือเปล่า น่าจะยังใช้ได้อีกอยู่นะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอ้ย เอา ฟาดไม่โดด เฮ้ย เอ้ย เลือด โอ้โห เฮ้ย มันมาอีกแล้ว มาไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนเลย เฮ้ย ไอตัวไต่ผนังเยอะจังวะ <laughs> มาดิพี่ เฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบก่อน โอ้ยเลือด นี่ปามันเลยนะ โอเคพวกนี้มันกระโดดไม่ได้เว้ยมา เก็บคืนมีดขอมีดคืนขอมีดคืนด้วยโอเคมีดคืนมีดคืนมาแล้วก็ เดี๋ยว อืมไอ้นี่เฮ้ยไอ้มันมัน โอ้ย เดี๋ยวนะตายหรือยังตายหรือยังตายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราปิดประตูก่อนได้ไหม ปิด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 เฮ้ยเลือดโลแล้วเลือดโลแล้วใช้ด่วน เออเออโอ้โหเฮ้ยโอ้มันเป็นเข็ม เดี๋ยวนะ อ๋อมันเป็นกระเป๋าที่ห่อยาใช่ไหม <laughs> อุ้ย พังแบบนี้ได้ด้วยอ่ะอู้ติดติด โอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าอาวุธประชิดโอ้ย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  อ้าวเดี๋ยว <laughs> เอามาตีกันเองได้ด้วย เออเดี๋ยวนะ มาใช้ปืนแล้วกันไม่เล่นละ โอ้โหเลือดจากเลือดเต็มแล้วเนี่ย นี่ นี่ตายหรือเปล่าฮะตายไหม มา จะไม่อ้อมน้อมแล้วก็คืออาวุธประชิดเดี๋ยวเราไว้ปาแล้วกัน อย่างเช่นตัวนี้ ปักเออล่วงไป ถ้าไม่ตายแล้วก็ค่อยปืนซ้ำโอเค ประมาณนี้ เออถ้าสมมติว่าเราถือขวานกับมีดโอเคปาสองอันแล้วก็จบเลยใช่ ไม่ผม โอ้โหเลือด <laughs> เสียดายเลือดจริงเมื่อกี้ เอา เอานี่ไม่มี เปิดต่อไม่ได้ หมดแล้วใช่ไหม โอเค มาเอาล็อกอีกแล้ว ประตูใหญ่ก็ล็อก เออมีของให้หรือเปล่า เฮ้ยในโกดัง อ้าวเปิดเอ็ดโอเค เป็นกล่องอาวุธนะฮะแต่ไม่มีอาวุธ เอาไม่แล้วไปต่อตรงไหน อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อต้องขึ้นต้องขึ้นฝั่งนู้น เดี๋ยวนะผมจำได้ว่าซอมบี้มัน ปีนไอ้ตู้นี้ได้ไม่ใช่เหรอตู้คอนเทนเนอร์ เราก็ปีนได้ไหม เราปีนได้เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ามันต้องมีทางสิ เคยเห็นไอ้ซอมบี้มันปีนอยู่ ตรงนี้สะพานมันขาด ตรงนี้ไงตรงนี้ไง เออเราปีนได้ เฮ้ยเราเราปีนเราปีนได้เออนี่ ถึงเราจะเปราะบางเดี๋ยวเราก็ปีนได้เอาวิ่งกระโดดชึบ อุ้ย <laughs> เลื่อนรถหรือเปล่าเนี่ย หอบกินเลยเดี๋ยวนะ กด X weapon โอ้เก็บเว็บโอ้เก็บอาวุธกด X โอเค แล้วก็ เออเกือบไม่ถึง แล้วจะเก็บทำไมเอ่ย เฮ้ย หรือว่า เราไม่เก็บอาวุธมันกระโดดไม่ถึงวะ มัน <laughs> หนักอาวุธหรือเปล่า โอเค มา เฮ้ย มีคนร้องไห้ มีใครอ่ะ กดที โอ้เฮ้ย เอาเราเปลี่ยนฝั่งคาเมล่าได้นะ เปลี่ยนมุมกล้องได้ สมมติว่าเราอยู่มุมนี้เราแบบ เออ แอบ แอบแอบอยู่ หลบเสาอย่างนี้แล้วก็เบียกมาทางนี้ได้ เออ แล้วก็ สมมติว่าเรามาติดมุมนี้ใช่ไหม แล้วก็กดที เออ เหยียบตรงนี้อยากรู้ว่าซอมบี้มันอยู่มุมไหน เฮ้ย อ่าอ่าอ่าติดกรงขังอะดิ เราทิ่มตรงนี้ได้ป่ะ อุ้ย ไม่ได้อะ มันกันได้เลยวะ โอเค มีคนร้องไห้อยู่นะฮะ เปิดได้ป่ะตรงนี้ ง่า sorry ด้วยเพื่อน เปิดไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ แล้วเสียงเสียงใครร้องที่นี่วะเนี่ย
怎么回事？我得进去看看。
ใครร้อง เอ้ย เอาอีกแล้วฮะ รหัส ให้เดาอีกหรือเปล่า
要先想办法
ไม่ใช่
找到密码。
<laughs> ไม่ใช่อะ เออเดี๋ยวนะ เปิดได้ปะ เอ้า เปิดได้ สวัสดีครับ เฮ้ย เอ้า ห้องเซฟอีกแล้ว โอ้ ยาฮะ เฮ้ย เป็นเสื้อผ้าอีกแล้วฮะ โอ้ เป็นเสื้อ เอาว่ะ เสื้อนี้ก็ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือน เดี๋ยวนะ อันนี้ห้องเซฟตูนะเฮ้ย ได้ยินเสียงมาเลย หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนได้ยินฝั่งเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ มา เฮ้ย ว้าย เดี๋ยวนะ กลับ อุ้ย วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้โห ตั้งหลัก ตั้งหลักแป๊บ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ เอ้ย ยิงก่อน ยิงสกัด ยิงสกัด เฮ้ย โอเค ตัวไหนยังไม่ตายตัวนี้ กระสุนจะหมดแล้วพี่ เอาว่ะ เอาหน่อยเถอะ โอเค เอาไอ้นี่ ไอ้นี่ ขวานมา ชับ อุ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ชับ อุ้ย ไม่มีมีด เจ๋งแล้วตู อืม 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 มีดหายเว้ย มีดอยู่ไหน โอเค สองเล่มตรงนี้ เก็บ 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 ตัวไหนเดินมาเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ น่าจะมีคนอยู่ในนี้นะฮะ แป๊บหนึ่ง อันนี้ เออ วอยอีกแล้ว
妈的，
อ้าว ระเบิด
我被养了，
เฮ้ย ถ้าเราใช้ระเบิดเมื่อกี้
兄弟，
เอ้ย บอมนี่
帮我个忙吧，
สนุกเลยนะฮะ
把我给毙了。
เดี๋ยวทุบ ทุบตรงนี้ก่อน เอามันทุบได้ไม่ใช่หรอ เออ นั่นแหละ น่าจะเป็นทางกลับแบบอัตโนมัติหรือเปล่า อ๋อ น่าจะเป็นทางขึ้น แบบเอาบันไดลงอ่ะ เอาไม่ใช่ดิทางไปต่อ <laughs> ใช่ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูฝั่งนี้ก่อน โอเค ฝั่งนี้น่าจะล็อก ถือปืนนี้ก่อนเว้ย อ้าวใช่ครับฝั่งนี้ล็อก เอ่อแล้วก็ อย่าลืม save เมื่อกี้ลืม save เลย ไอ้ตัวคีย์การ์ดนี้ น่าจะไม่ได้ใช้ครับ เก็บอ๋อเก็บเก็บขึ้นยังไงอะ อ๋อมัน เอาเก็บไม่ได้เหรอ โอเค save ก่อนแล้วกัน เอาละก็สำหรับ The Killing Antidote เดี๋ยวใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวเรามาตามหาเรื่องราวของโจดี้กันต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยและถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ